ที่จังหวัดแพร่ค่ะ จิตอาสาพระราชทานจังหวัดแพร่ เขาได้จัดกิจกรรมค่ะ พัฒนาทำความสะอาดวัดนาตุ้มอำเภอลอง เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ที่วัดนาตุ้มหมู่ที่สอง ตำบลบ่อเหล็กลอง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำจิตอาสาพระราชทาน ประกอบกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์วัดนาตุ้ม เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยได้นำจิตอาสากล่าวคำปฏิญาณ และร่วมกันปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดรอบบริเวณวัด เก็บขยะและผักตบชวาในลำคลองค่ะ
ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเป็นพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สองในราชวงศ์จักรี พระราชสมภพเมื่อวันพุธขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ปีกุล ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในด้านศิลปกรรมด้านต่างๆหลายสาขาเลยนะครับ เช่นด้านกวีนิพนธ์ที่ทรงประพันธ์บทละครอีเหนา ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างมากเลยครับ
จิต